โอ้ยแค่นี้เองแต่ก่อนพี่มากกว่านี้อีก ขิงขิงมาเลย
เราเคยผ่านมาแล้ว
เราเคยผ่านมาแล้วโอ้ยแบบจีบทรงจีบสาวอกหักโอ้ยแต่ก่อนพี่อกหักกว่านี้อีก โอ้ยให้เปย์ผู้หญิงโอ้ยพี่เปย์ผู้ชายกว่านี้อีก เรา
ไม่พอได้ข่าวว่าล่าสุดก็คือไปแชร์ประสบการณ์การเปย์มา
น้องๆอย่าเอาพี่เป็นแบบอย่างนะ คือที่พี่พูดอะความบันเทิงพี่อยากได้มีมพี่อยากแบบว่าได้ยอดวิวให้พี่นักข่าว
อ่ะแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงเหรอ
ในความจริงแล้วว่าผู้หญิงทุกคนที่ติดตามพี่เบสอยู่ เราเอาเงินนำทางเราอยากข้างรัก จนให้ผู้ชายนะคะดูพี่เป็นตัวอย่าง ถามมาเลยถ้าชมขนาดนี้ถามมาเลย ข้อมูลขนาดนี้ถามมาเลย ตอบทุกเรื่อง แต่ตอบจริงไหมอีกเรื่องหนึ่ง
วันนี้พอไหมวันนี้พอไหม วันนี้พอไหม
พร้อมอะไรคะ
ตอบ
เขาตอบค่ะ
พร้อมตั้งแต่อยู่นู่นนะ กว่าจะได้ลงมา
เก่ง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 
เนี่ย ใครไม่บ่นแล้วไม่บ่นแล้วค่ะ
เอาซอฟๆเปิดที่ละครก่อน
ตามหารักที่เธอลืมเป็นเกียรติมากค่ะ เอ้าอุตส่าห์จะตอบจริงใจ ก็เป็นเกียรติมากที่ได้เล่นกับพี่แจมเพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะมาก ที่แบบเปิด teaser มาปุ๊บแล้วคนกรี๊ดเยอะๆเราก็เอ้ยเขากรี๊ดเราหรือเปล่าพอออกไปปุ๊บโหป้ายแจมเต็มเลย เห็นไหมคะอันนี้ก็คือเป็นผลพลอยได้ที่เราได้เล่นกับพี่แจมเพราะว่าเวลาเราเดินด้วยกันเนี่ยเราก็จะได้เสียงกรี๊ดไปด้วยก็ฝากแฟนคลับพี่แจมเอ็นดูหนูด้วยนะคะ
แต่หลังกล้องคือแกล้ง
แกล้งพี่แจม
รู้ได้ยังไงยังไม่เคยไปเบื้องหลังเลย
เขามาแฉเขามาแฉ
ไม่เคยแกล้ง หนูกับพี่แจมเมาส์มอยอย่างเดียว เมาส์มอยชาวบ้านอย่างเดียว ไม่เคยแกล้งกัน
ใครเป็นตัวละครในนั้น
เอา
ตัวละครในนั้นก็ตามมานั้นเลยมีพี่กัปตันมีพี่ทิมมีพี่อ๋อมแล้วก็มีน้องๆที่ประกวดบิ๊กซีมา
ใครตามหาใครลืมอ่ะเรื่องเนี้ย
เออนั่นน่ะสิหนูก็ยังไม่เข้าใจกับการ
ตามหา
ตามหารัก
จริงๆอะเรื่องที่แล้วอะคือหนูตามหาแม่นุ้ย แต่ว่าเรื่องเนี้ยคือเราไม่ได้ตามหา เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าใครคือพ่อคือแม่เราแต่เราเป็นแบบว่าตามหาว่าความจริงมันคืออะไรกันนะ ทำไมพ่อกับแม่เราถึงเลิกกัน ทำไมเราถึงอยู่กับยายทำไมเราถึงอยู่ติดเกาะทำไมเราต้องมาเจอพระเอกโอ้ทำไม
ทำไมต้องไปบิ๊กซี
ทำไมเราต้องอยู่บิ๊กซี และทำไมหนูจะต้องเล่าเรื่องอะไรขนาดนี้
ไม่
ดราม่าค่ะ แต่เล่าให้มันตลกเล่าให้มันน่าดูเฉย
เรา inner กันตามหาตลอดเลย
ใช่ก็เหมือนชีวิตจริงไปเลย ตามหารักแท้ ตามหารักแท้ ถ้าเจอจะอยู่กับพี่ถึงดึกขนาดนี้หรอ ถ้าเจออาจจะต้องรีบกลับบ้านหรือเปล่า
ที่ยังไม่เจอรักแท้เพราะอะไรเอ่ย
ฮะอะไรนะเริ่มเบลอแล้ว
ที่ยังไม่เจอรักแท้เพราะอะไรคิดว่าเพราะอะไร
เพราะว่าตอนนี้เราโฟกัสที่เงินแล้วก็งาน นี่คือเชียร์มวยปะล่ะ อ้าวเออ
ตอบ อันนี้มันตอบตามสูตรหรือเปล่า ตามสูตรดารา
เฮ้ยเนี่ยเราก็อย่ามารู้เยอะสิ ก็ให้หนูเป็นดารา แล้วตอบตามความจริงมันก็จะอยู่ไม่ได้อีก มันก็จะโดนทัวร์นู้นทัวร์นี่มาลงอีก แล้วก็ให้รถทัวร์ไปที่อื่นบ้างแล้วก็ตอบดาราหน่อย
โสดนานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
เออนั่นสิเท่าไหร่แล้วอ่ะ2 ปีอุ้ยมีคนจำได้ด้วย2 ปีกว่าถูกต้องค่ะอุ้ยพี่นี่ FC แล้วเนี่ย
อันนี้
FC
2 ปีนี่คือแบบยังไงคะเราแบบหัวใจมันว่างตลอดเลยเหรอหรือมันมีเข้ามาแต่มันแบบ
ตลอด แล้วคนคุยมันมีไหมเนาะ ก็คุยกับพ่อกับแม่ คุยกับน้องชายนี่คุยกับพี่ๆคุยกับพี่ๆช่องวันที่น่ารัก คุยกับพี่ๆนักข่าว ตอบไม่ได้สาระเลย
แล้วแฟนล่ะแฟน2 ปีที่ผ่านมามันยังไงบ้าง
ไม่มีเลยค่ะ
รักแท้มันหน้าตาเป็นไง
รักแท้นั่นน่ะสิก็เลยต้องมาเล่นเรื่องตามหาเนี่ยเพราะเราก็ไม่รู้ว่ารักแท้หน้าตาเป็นไงเราก็เลยได้เล่นแต่ตามหาตามหา
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
25ค่ะ
อ้าวครบอย่างที่บอกแล้วนี่
เอ๊ะ หนูเคยพูดเหรอคะ
หนูเคยพูดว่าอายุ25จะเปิดตัวแฟน
35หรือเปล่าฟังผิด
เดี๋ยวไปดูฟุตเดี๋ยวก็รู้
ใช่คือบางทีอ่ะวันนี้เราพูดอย่างหนึ่ง พรุ่งนี้เราก็อาจจะพูดอย่างหนึ่งก็ได้อาทิตย์หน้าเราอาจจะพูดอย่างหนึ่งก็ได้ คือขนาดความรักใจเรามันยังเปลี่ยนกันได้เลย เรื่องของการตอบพี่ๆนักข่าววันนี้มันก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
ใจเราเปลี่ยนก่อนหรือว่า
ดูเพื่อความบันเทิงอย่าคิดเยอะ
จริงๆเราอยากมีแฟนไหมคะ
อยากมีสิคะ
อ้าว
อยากมีอยู่แล้วแฟนอ่ะไม่มีใครแบบให้กำลังใจเลยตอนทำงาน
มีไปขอพรมีอะไรบ้างไหม แบบไปหาตัวช่วยบ้างไหมแบบพระแม่อะไรแบบ
คือมูจนไม่มูแล้ว
ไม่มีแล้ว
เพราะว่าไปหาหมอดูที่ไหนหรือไปมูที่ไหนเขาก็บอกว่าเนี่ยอีก2 เดือน เนี่ยอีก3 เดือนจะมี
อ๋อ
ผ่านมา2 ปีกว่า คุณหมอคะ
ก็ยังยืนอยู่ตรงนี้
ไหนเอ่ยอย่างเงี้ยสำนักไหนเนี่ยดูเลยนะถ้าเข้ามาเป็นแบบทรงแบบสะอาดสะอาดเป็นผู้ชายเรียบร้อยเป็นผู้ชายแบบเอ้ยแกลมแกลมหน่อยเนี่ยใช่เนื้อคู่แน่2 ปีแล้วค่ะ ก็ยังโสดอยู่
มีเข้าเขาไหมเข้าเขาไหมแบบที่เขาบอกไหม
ไม่มีอะไรนะหลอกถาม
มีไม่เดินผ่านแบบว่าสะอาดสะอาดสุภาพเรียบร้อย
วันนี้เนี่ยวันนี้เดินผ่านสะอาดเต็มเลย
เดินผ่านเจอกี่คนนะคะที่เป็นแบบ ร้อยวันนี้
มองทุกคนค่ะไม่ต้องห่วง คนนี้ก็หล่ออุ้ยเรื่องนี้หล่อเรื่องนี้หล่อติ๊กไว้แล้ว ติ๊กไว้แล้ว เยอะมากพระเอกช่องวันมีแต่หล่อๆเท่านั้นเลยค่ะ วาสนาเราเนาะได้มาเป็นนางเอกเราได้พูด
หรือว่าถ้าเกิดหรือว่าถ้าเกิด หรือว่าถ้าเกิดเจอคนที่ชอบเราจะไปจีบเลยไหม
ไม่จีบก่อน
ให้เขาจีบ
ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเขาไม่ชอบเรามันหน้าแตก เวลามันหน้าแตกมันอายเขานะ ใช่ค่ะ
ไปอยู่จุดที่จะให้เขาจีบได้
แล้วจะทำไงให้เขาจีบอ่ะ พี่ๆต้องช่วย ก็ช่วยกันแชร์ว่าจีบได้
เราต้องสวยเราใช้ความสวย
ค่ะ จีบเถอะใช่ค่ะ ใช่ หาเงินเก่งแต่ขอใช้เองก่อน เศรษฐกิจไม่ค่อยดีตอนนี้
ไม่แบ่งเนาะ
เคยแบ่งแล้วไม่ work ขอใช้เอง ขอใช้เอง
เอาแสดงว่าหลังจากนี้เราจะไม่เปย์ผู้ชายไม่เปย์แฟนเลยนะ
ทำไมทุกคนวากแรงขนาดนั้น หนูก็ไม่เปย์ใครอยู่แล้ว อะไรที่ผ่านมาแล้วก็อย่างที่บอกวันเมื่อวันอดีตมันก็จะไม่เหมือนปัจจุบัน ปัจจุบันมันก็จะเหมือนอนาคต ดูเพื่อความบันเทิงค่ะ ใช่ ทุกวันนี้เปย์น้องชายไงอ่ะเราเข้าเรื่องมีสาระดีกว่า
ล่าสุดก็คือ
ซื้อรถ
เรื่องอะไรอย่างนี้มันมีสาระ
ให้น้อง
เขาเรื่องซื้อรถให้น้อง ค่ะ เป็นรถที่เขาอยากได้เพราะว่าปีนี้เขา18 ปีเขาก็บอกว่าของขวัญวันเกิดเขาขอรถเราก็เลยซื้อรถให้เขาค่ะ
ได้นั่งบ้างหรือยัง
นั่งตั้งแต่วันแรกแล้วพอน้องขับยังไม่แข็ง
อ่ะ
ต้องขับจากศูนย์กลับบ้านให้น้อง ก็เลยได้นั่งก่อนคนอื่น
นี่มีข้อตกลงอะไรร่วมกันไหมระหว่างพี่กับน้องซื้อรถให้แล้วหนูต้องยังไง
คือที่ซื้อให้เนี่ย เพราะว่าตอนแรกก็แบบว่าเฮ้ยอายุ 18 เองมันเกินตัวไปหรือเปล่ายังเด็กอยู่ แต่ว่าตลอดปีที่ผ่านมาไปย้อนดูอ่ะยอดวิวมันเยอะกว่าเราทุกวิวเลย คนกดไลค์ไอจีก็เยอะกว่า คนกดแชร์ก็เยอะกว่า เด็ก Gen Z ทำไมพลังเด็ก Gen Z มันเยอะขนาดนี้ เราก็แบบอยากให้เด็ก Gen Z มากดมาบ้าง
อ่า
เราก็เลยแบบเข้าทางน้องเลย
แสดงว่ารถที่ซื้อเพราะคอนเทนต์
ก็ต้องคอนเทนต์อยู่แล้ว เพราะว่าเราซื้อจริง แต่พอเราถ่ายคอนเทนต์ปุ๊บ ยอดวิวมันก็ได้คืนมาบ้าง
อ่า
มันก็ต้องเอาเงินคืนมานิดนึง ใช่ค่ะ เงินสดก็ไม่ไหวเศรษฐกิจไม่ดี อะไรผ่อนได้ก็ผ่อนไปก่อนนะคะคุณพี่ค่ะ
คันนี้ประมาณหลักเท่าไหร่ บอกได้ไหม
ก็ตามนั้นเลย จะไปบอกเลยสำหรับกรมองอยู่
ซื้อมาแล้ว
ก็หลายล้านอยู่ค่ะ
อ๋อ
มีข้อตกลงกับน้องแล้ว
เออห้ามดื้อห้ามซน
ไม่ตกลง
อยู่ในโอวาท
เพราะว่าเดี๋ยวก็แอบอยู่ดี
อ๋อ
ใช่เด็กถ้าเราไปห้ามเขาจะแอบ เราก็ให้เขาทำแบบโจ่งแจ้งมาเลยเธอคิดว่าเธอเจ๋งเหรอแหนฉันอยากดู
โอ้โห คือท้าทายเหรอ
นะใช่
เจนซีต้องแบบท้าทาย
Gen Z ต้องท้าทาย Gen Z ว่าโอ๊ยแค่นี้เองแต่ก่อนพี่มากกว่านี้อีก ขิงมาเลย
เราเคยผ่านมาแล้ว
เราเคยผ่านมาแล้วโอ๊ยแบบจีบทรงจีบสาวอกหักโอ๊ยแต่ก่อนพี่อกหักกว่านี้อีก โอ๊ยให้เปย์ผู้หญิงโอ๊ยพี่เปย์ผู้ชายกว่านี้อีก เรา
ไม่พอได้ข่าวว่าล่าสุดก็คือไปแชร์ประสบการณ์การเปย์มา
ขิงเลย น้องๆอย่าเอาพี่เป็นแบบอย่างนะ คือที่พี่พูดอะความบันเทิงพี่อยากได้มีมพี่อยากแบบว่าได้ยอดวิวให้พี่นักข่าว
อ่ะแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงเหรอ
ในความจริงแล้วว่าผู้หญิงทุกคนที่ติดตามพี่เบสอยู่ เราเอาเงินนำทางเราอยากคลั่งรัก จนให้ผู้ชายนะคะดูพี่เป็นตัวอย่าง
คือพี่มีประสบการณ์
พี่ประสบอ่านน้อง search Google ก็เจอ ตอนเนี้ยคืออยากรู้ว่าพี่อะชีวิตเป็นยังไงทำไมถึงออกมาสอน search Google เลย1 2 3 4
ข่าวไหนในอดีตเราถ้าขอลบ Google ลบได้อยากลบข่าวไหน
อ่ะ เดี๋ยวคุยกับ Google ให้ เอาเร็ว
ไม่ให้ลบค่ะ
ไม่ต้องลบค่ะ
ไม่ต้องลบค่ะ
เออ
นอกจากเราจะได้ตาตึงแล้ว ผู้ชายเหล่านั้นก็จะตาตึงไว้ด้วยเหมือนกันว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนให้เธอได้ขนาดนี้แล้วนะ
เรามั่นใจว่าทุกข่าวที่อยู่ใน Google ที่
เราภูมิใจ
มันถูกต้องแล้วที่มันอยู่ใน Google
เออ
ห้ามเพจไหนลบออกให้มันเตือนสติเราแล้วก็สอนน้องๆ Gen Z
เออ
แล้วก็ตอกย้ำผู้ชายด้วยว่าไม่หาไม่ได้แล้วแบบเนี้ย
เราอยากเป็นตำนานเรื่องนี้ถูกไหม
หนูก็ตำนานอยู่แล้ว พี่ๆยกหนูเป็นตำนานอยู่แล้วหนูรู้หนูมายืนตรงนี้หนูก็รู้ว่าพี่ถามเรื่องอะไร
เออ
ถูกไหมล่ะเพราะหนูเป็นตำนานใช่ไหมล่ะ
บอกว่าตำนานนี้ล้างมือยัง
ถามเขา
ล้างมือยัง
ล้างมือได้ออกจากคำหรือยัง
อ่างความหรือยังหรือยัง
ยังไปต่อ
ล้างมืออย่าใช้ศัพท์ยากคืออะไรอ่ะ
จะเลิกไหมจะเลิกทำแบบนี้ไหม
เลิกแล้วเลิกแล้ว
อยากจะเป็นตำนานนี้ก่อนไหมหรือว่าจะเลิกทำแบบนี้หรือยัง
เลิกแล้ว
ก็
เลิกไปแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าจะเลิกเปย์ไหม
เออ
มันก็เป็นเรื่องของอนาคต ถ้าวันนี้บอกเลิกเปย์เอ๊ะถ้าพรุ่งนี้มีแฟนใหม่แล้วไงล่ะ
นี่มองหน้าแม่แม่ยืนมองอยู่ตรงนั้น
ไม่ตอบดีกว่า ล้อเล่นล้อเล่นไม่เปย์ไม่เปย์ตอนนี้เราต้องเอาตัวเราก่อน
เออ
เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี
เออ
ใช่ใครๆทุกคนรู้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะคะเราก็เอาตัวเองก่อน
ความผกผันมันขึ้นอยู่กับอะไร
ความผกผัน
ความเปลี่ยนแปลงความผันผวนที่จะเปลี่ยน
ความผันผวน
อย่าใช้คำยากไม่ได้ฉลาดขนาด
ไปอ่ะ
อ่ะถ้าสมมติเจอผู้ชายสะอาดขาว
นั้น
วิ้ง มันจะเลิกได้ไหม
คือ ให้เป็นเรื่องของอนาคตได้ไหม ถ้าตอบตอนนี้แล้วมันทำไม่ได้แต่มันก็จะอายเขา
เออ เออ
ใช่ค่ะ
วันนี้อยู่ในงาน happy ดีเนาะเดินไปไหน
อยากถามอะไร
เดินไปไหนมาไหนมัน happy ใช่ไหม
อยากถามอะไร
ขออนุญาตถามได้เจอกับตอตอไหม
หนูเล่น TikTok ตลอด
เดินสวนกันบ้างไหม
หนูเล่น TikTok ตลอดเวลาเลย
ไม่ใช่ต้องเล่น TikTok
ไม่น่ารักเลยนะไม่ถามผู้ชายอ่ะ ทำไมอ่ะโยนให้แต่ผู้หญิงอ่ะ
ไม่ก็ถึงถามว่าแบบว่าเวลาเดินวันเนี้ย
เวลาเดินเจอ
ไม่น่ารักเลยเนี่ยให้แต่ผู้หญิงตอบไม่ถามผู้ชายเลย ประชาชนดูสิคะ ฟ้องชาวเน็ตได้ไหมเนี่ย
เขาก็โดนหนักเหมือนกัน
ผู้ชายฮะ ชาวเน็ตคะ หนูพูดอะไรได้ไหมคะเนี่ย ชาวเน็ตคะ เราเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
ตอนนี้ก็คือทำงานหาเงินเนาะ
ทำงานหาเงินค่ะ
เอาล่าสุดเห็นเปย์แม่บ้าน ลุก
คือถ้าใครติดตามหนูอยู่แล้วอ่ะจะรู้ว่าหนูอ่ะจะให้ของแม่บ้านตลอด
แม่บ้านแล้วส่งกระเป๋าแบรนด์
คือแบบว่าเวลาปีใหม่เขากลับบ้านแบบปีใหม่นิวเยียหรือว่าสงกรานต์อะไรเงี้ยเราก็จะแบบโละของที่บ้านแล้วก็ถามเขาว่าเขามีญาติพี่น้องมีอะไรไหมเอาเสื้อผ้าเอาของใช้เราไปได้ที่เราไม่ใช้อะไรเงี้ยเราก็ถือว่าคือจริงๆก็อยากบริจาคแต่ว่าเรารู้สึกว่าคนใกล้ตัวเราเขาก็สำคัญเขาทำงานให้เราอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบให้คนใกล้ตัวก่อน ใช่ค่ะ
เราให้หลายทุกคนเลยไหมคะทุกคนได้เหมือนกันเลย
ก็จะเป็นคนที่ทำงานกับเราแม่บ้านคนขับรถอะไรอย่างเงี้ยทีมงานตัดต่อ YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะไป
เต็มอยู่กัน
เออว่าแบบอุ้ยเราแบบใจกว้าง ใจดีมากใจกว้าง
เป็นเจ้านายใจดีล่าสุดจะเป็นแม่บ้าน
สมัครบางที ก็ต้องรอเพราะว่าคนที่อยู่อยู่แล้วเขาก็ไม่ออกแล้ว ใครจะออกล่ะถูกไหมล่ะ
ยังไม่รับเพิ่มยังไม่รับ
เราก็เลยไม่รับเพิ่มตอนนี้คือทุกคนอยู่เหนียวแน่นไม่มีใครออกจากเราเลย
เบสเคยให้ของชิ้นใหญ่ๆแบบเนี่ยมีอะไรบ้างที่แบบให้เคยให้เพราะนี่ก็คือคนก็
จริงๆเคยซื้อโทรศัพท์ให้ใช่เคยซื้อโทรศัพท์ให้แม่บ้านอะไรเงี้ยใหญ่ไหมไม่รู้แต่ว่าตอนนั้นโทรศัพท์พี่เขาพังหนูก็ซื้อให้อะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
แล้วแม่บ้านเขาทำไงเขาซาบซึ้งเขาขอบคุณเขายังไงเราบ้าง
เขาก็แค่ดูแลบ้านให้สะอาดเท่านั้นก็คือโอเคแล้ว
รัก
ใช่
เรื่องร้องไห้
แต่พอมันเป็นเรื่องอะไรอย่างนี้เสียงเงียบเลยนะ
ก็คือยังคงคอนเซ็ปต์เบสสายเปย์อยู่ แต่เปย์ทุกคนเปย์ทุกคน
คือจะให้หนูเป็นสายเปย์ให้ได้แหละ คือทุกคนจะให้เป็นสายเปย์ให้ได้ล่ะ
ก็คิดดูดิทั้งน้องทั้งแม่บ้านทั้ง
แม่บ้าน ให้หมดเลย
ก็เราเปย์คนที่เหมือนดูแลเราเหมือนเขาทำให้เราอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากตอบแทนเขาแต่ว่าเราก็ไม่รู้เราจะตอบแทนยังไงเพราะว่าเราก็ทำงานทุกวันอะไรที่เราทำให้ได้เราก็ทำให้เช่นแบบว่าซื้อของให้หรือว่าให้โบนัสซื้อนู่นซื้อนี่หรือเอาของตัวเองที่เราไม่ใช้แล้วให้อะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่า คือคนใกล้ตัวสำคัญกว่าคนที่ไกลตัว คือถ้าเราให้ความสำคัญกับคนใกล้ตัวมันจะมีความสุขมากขึ้นมากๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะดูแลเราแบบด้วยใจอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องเบนะคะ
หายใจไม่ทั่วท้องเลย
ไม่ต้องมีค่ะ